สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับ มื้อนี้อยู่ครัวกลางท่งอีกแล้วครับ กับเชฟไซคนเดิมครับผม นี่ครับ มีด มื้อนี้เมนูง่ายๆ ครับผม จี่ภาพยนตร์งัวครับผม กับภาพยนตร์ควายพร้อมครับ
หนังนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ย น่ารักจังเลย ไอ้หยังก็มือนี่
เกี่ยวข้าวครับ
โอ้ เชฟไซเกี่ยวข้าว เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือไปนอนนาเพิ่นอยู่ครับ หาแนวไปย่างเฮ็ดหยังกินอยู่พุ้นอยู่ คือจี่หนัง
จี่หนังเลยครับเด้อ บ่แม่นหมอลำ
โอเคจน คือทอดเอาเว้ย ทอดเค็มหน่อย เค็มครับ กับไส้กรอกครับ เดี๋ยวไปหาบักหุ่งมาตำก่อน ข้าวแลงง่ายๆ ครับ กับจี่หนัง
จี่หนังนะครับ ไม่ใช่หมอลำ
ที่ผมแช่น้ำมันเค็มครับพวก <coughs> ว่ากินอันนี้แล้วบ่เค็มครับ เอาให้การเนาะ เอาตกดูครับ
จังหวะ
นุ่มๆ เลยครับ บ่หยาบเลยนะ ยังกินอันนั้นล่ะติ ปิ้งปลาแดกกินหั่นแหละ กับตำบักหุ่งกับทอดไส้กรอกกับจี่หนังครับผม
มื้ออื่นนี่กินลาบเป็ด อันเมก บ่ได้ไปนำแล้วมื้ออื่น <laughs> ข้าเกี่ยวข้าว
เชฟไซเพิ่นเกี่ยวข้าวครับ จ้างคนเกี่ยวข้าวพร้อม จักหน่อยผมก็หารถเกี่ยวคือกันล่ะครับ เชฟเพิ่นกำลังทุบภาพยนตร์อยู่ครับ นี่ซุมสุกแล้วนะ มาเด้อครับ มายำหนังนำกัน อันนี้ผมลองใหม่ครับ ผมลองทอดเอาเด้อ สองตอน อีกสองตอนนึงผมกินเบิดแล้ว เค็มสามารถ แล้วก็เอิ้นจี่หนัง ลงเทื่อเดียวรสเชฟ ไฟสิมอดก่อน โอ้ เดี๋ยวเตี้ยเจ้าละมา โอ้
พอแล้วปั่น พอแล้ว กินอะไร
เอาคร่าวๆ ซะนะ นี่ครับ แมงอิหยังลงมาอยู่นี่
แล้วจานมึงไง
จี่หนัง
ทอดปลาซิว
ปูนาครับผม ปูนาดอง ใส่ส้มบักกอกครับผม กอกเพิ่มๆ หน่อยได้การตำบักหุ่ง นี่ครับ เมนูแซ่บๆ ง่ายๆ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้แน่นอนครับ กินได้ทุกคาบ ทุกมื้อ
ก้อยงัวอีเขียว
เอาเลย ปลาช่อนนะครับ ช่วงนี้หายากอีหลีปลาช่อน
น้ำบ่มีแล้ว น้ำแห้ง
นี่หนองสาเดียวเนาะ
เออ เป็นน้ำเบิดอยู่
ใส่บักกอก มีกาดด้วยครับ มันเผ็ด ใส่กระเทียม ใส่บักหลายหัวเนาะ ไส้กรอกก็แซ่บ นี่ไส้กรอกหมูกับหม่ำหมูครับผม
เผ็ด ช่วง
อดเอาเด้อ ได้เซาล่ะ มันเผ็ดนำกินยาแล้วครับ
มันคือเบิดเดือนนี้ เดือนหน้าฮอดวันที่ 22
นะ ว่าแบบ ไปมาไต่แมง กับหนัง ไว้อมไว้ปากบ่ครับ ก็อยู่จูอยู่ไหว หนังหมูติ่งเอ้ย
เป็นชุดมากตัว เป็นชุด พันเลยป่ะได้ซื้อแบบอยู่
อิหยัง
แล้วตัวอีส่วน มีฮ้อนพร้อม เป็นวิทยุ เกี่ยวเป็นแก้ไขไหม เครื่องไฟเครื่องหยังครบ นอนเท้าเลย
สิบ่ได้ไปใส่ผักขี้เหล็กบ่เนาะบาดนี้ ยำหมดได้เลยครับ ก่อนใคร เอิ้นเชฟเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวคือเก่าครับ ผมก็ไป ทำงานประจำ ช่วง เริ่มยากกับเบิดทุกคนแล้วครับ ทีมงาน มันสิชอบมากจน
เนี่ยมาตัว
บ่อนน้ำค่ำนะ บ่อน ซอยทางเฮียนเก่า บ่อนน้ำเต็มให้น้ำ
และได้คุยไปตัวคู่ปี ได้เยอะเลย บ่หน่อยเนาะ ได้เครื่องปุ๋ย ไปกับผัว หน่อย นั่นใส่เหล็กเนาะ นั่นขาวเลย
มันสั่นแล้ว
หั่น เนี่ย คนนายแผลมันห่วงเนี่ย นี่แมงภูนี่
คุ้ม หาแล้วกินคุ้มเบิด <laughs> นอนอยู่เนาะ
โอ้
แล้วเบิกทิมไหมล่ะ ให้ดุกดิกกินอยู่
ยำบ่ขาดแข็งเข้ากัน
มา ดุกดิกมัน หลังบ่แปลงฟันในแขวแข็งแรงของเฮา <laughs> หมายถึงหมาไหมครับ บ่ได้แปรงฟันในเกียพวกเขาป้อมกินกระดูกอิหยังได้เบิด ลุกดิกลุกดิก
ข้าหาผู้สาว
เพิ่งมาเลยครับเนี่ยลุกดิกสามมื้อ นะครับผู้สาวมา นอนเฝ้าเขาอยู่หั่น เออ มารอบนี้ เจ็บขาครับสงสัยเขากัดขายองขาคือ ตัวแข็งๆนี่แบบเขาไว้กินเฝ้าเขาหลาย นะครับ
ไปทางเดิม
นะ
มึงเนาะ
บ่เห็นคนซ้อมเหรอ
มีทอนมีหมาบ่
มันซ้อมแหลมมาทางผม
เพชร น้ำมึงทำยังไง
ลุกดิกลุกดิก มานี่มานี่เร็ว มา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  ยังหย่อนมาบ่อ๋อ ลุกดิกลุกดิกอ๋อ ทวน
เจ็บขา มันปูห้องดิต้องคุมมาอยู่
จัดการเบิดแล้ว บ่ใหม่ก็ แย่เขาเบิด
หมาแมวอยู่บ่อยู่มันเลย
เจ็บขาเกิด หนังครับจีหนังเพิ่มยำ
เจ็บมันไหนก็ไป
ใจรักเนาะ คิดฮอดเขาอ้อมๆ อยู่มา แล้วบ่หิวข้าว พู้น ไปคักไปแน่จนจ่อยแห้ง เจ็บขาบ่พร้อม นี่ มาเทื่อแรกหัวแตกมาเนาะ <laughs> มาเทื่อสองเจ็บขามาที่นี่
ถืกไม้หน้าสาม
หงอยเหงาเหงาหงอยเลยครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันใหม่ไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ